พี่หนุ่มคะพี่หนุ่มคงจะไม่ทัน็สำหรับ
แหมก ไม่ทันเดี๋ยวสัปดาห์หน้าติดไว้
มาต่อกัน
สัปดาห์หน้าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราเรื่องของ7สิ่งมหัศจรรย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยากให้ไปกันที่เมืองทองธานีนะครับ
อืม ค่ะ
29 มีนา29 มีนา
มีนาคมถึง 1 เมษายน
ถึง 1 เมษายนนะครับก็ไปกันอีกงานหนึ่งเรื่องของจิตอาสาคุณสลางานนี้เนี่ยเขาจัดกันที่
ค่ะ
นู่นเลยฮะวันที่31มีนาถึง1เมษายนที่สวนเบญจสิริถนนสุขุมวิท
ค่ะ
คือเขาจะมีการสาธิตเนี่ยคนที่เป็นจิตอาสาเป็นไงคุณสลาเขาจะต้องมีเรื่องของเครื่องชูชีพแล้วก็หลากหลายนะครับก็ลองไปเที่ยวกันงานนี้สวนเบญจสิริอยู่สุขุมวิทนะครับเรื่องของจิตอาสา
อืม ใช่ อือฮึ อ่า ค่ะ ปิดท้ายสำหรับคำถามค่ะพี่หนุ่มนะคะ
ครับ ขา
รัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช 2550 ได้กำหนดเอาไว้สำหรับผู้ที่จะมีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอกฎหมายนะคะจำนวนทั้งหมดเท่าใด
ว่า ครับ ครับ
10,000 ชื่อหรือ 50,000 ชื่อ
ครับ
10,000 ชื่อหรือ 50,000 ชื่อถ้าเกิดรู้คำตอบแล้วเขียนจดหมายมาถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา
ค่ะ
ถนนอู่ทองใน
ครับ
เขตดุสิต
ครับ
กรุงเทพ 10300 ภายในวันที่
อืม
31 มีนาคม พุทธศักราช 2555 นี้เท่านั้นนะคะ
อืม
ใครรู้คำตอบแล้วคำตอบไม่ได้เยอะมากเอาแค่นิดๆหน่อยๆพอแล้วนะคะ
อืมเอาละครับ
นี่คือคำบอกใบ้สำหรับชั่วโมงนี้
ครับ
รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภาเดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว
ครับ
เราสองคนต้องลาไปก่อนน้องนิดนิสลาคุ้มพงษ์ค่ะ
ครับผมหนุ่มสุทนครับ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดี